ธนาสาธุหลังจาก
ครับ ครับ
เป็นพิธีมันเป็นพิธีเนาะ
ครับ
พิธีอีกครั้งเป็นไงบ้างคะ
ก็
ระหว่างที่
ณช่วงเวลาที่ได้
ได้อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์
คือเรามีเวลาบวชแค่7 วันนะฮะแต่ว่าก็พยายาม ทำกิจของสงฆ์ให้ดีที่สุดครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั่นแหละครับแต่ว่า
ค่ะ
เวลาว่างมันก็จะน้อยเพราะว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว
มาอุ้ยมาใส่บาตรคนไปใส่บาตรที่เต็ม
มาเยอะใช่ครับทั้งตอนใส่บาตรแล้วก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจครับที่เห็นภาพที่คนมากันเต็มโบสถ์มากันเต็มวัดแล้วก็
ค่ะ
อาจจะเหนื่อยหน่อยตอนเวลาบิณฑบาต
ค่ะ
ครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจครับส่วนตอนกลางคืนก็จะเป็นเวลาที่
อืม
พระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสพานั่ง
ทำไม
วิปัสสนาพานั่งสมาธิครับหรือถ้ามีเวลาว่างก็ค่อยทำเพิ่มเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
รอบ ค่ะแสดงว่าการบวชครั้งนี้7 วันน้อยแต่ว่าได้
ครับก็พยายาม
อะไรกลับมาเยอะมากเลยพี่
คือด้วยเวลางานของเราด้วยเนาะนี่เราก็ต้องมาโปรโมทขุนพันสามแต่ว่า
ค่ะ
เรารู้ว่าเวลาน้อยแต่ในทุกๆวันน่ะเราก็อยากทำหน้าที่ของสงฆ์ให้ดีที่สุด
อืม
นะครับ ก็เพื่อทุกๆคนด้วยเราก็ตั้งใจอยากให้แบบ ที่ทุกคนช่วยโรงพยาบาลของทั้งสองประเทศอ่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนึกออกไหมฮะการบวชก็น่าจะ
อืม แต่คนก็อนุโมทนาสาธุกับพี่อุ้มพี่โน่เยอะ
สาธุครับครับ ครับขอให้แบบทุกคน แข็งแรงแข็งแรงครับแล้วก็มีความรักที่ดีเงินทองที่ดีมีความสุขครับก็ดีใจครับ
อืม อืม เอาถูกหวยด้วยได้ไหม
ผล ไม่ถูกไง ผลที่ได้กลับมายอดบริจาคอะไรต่างๆมันมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยไหม
มันมาก
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆจริงๆได้เท่าไหร่ผมก็ดีใจแล้วนะครับเพราะว่าเราก็พยายามช่วย ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะช่วยได้เท่าที่เราจะทำได้นะครับ
อืม
แต่พอมันเกินเป้าไปเยอะจากตอนแรกเราอยากจะได้เตียง ICU เด็กใช่ไหมครับ1เตียงให้กับทางฝั่งนครพนมเราอยากจะได้เครื่อง
อืม ค่ะ
เอ็กซเรย์สำหรับเวลาผู้หญิง เขาตั้งครรภ์หรืออะไรเงี้ยที่ทางฝั่งลาวแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า
ไม่เป็นศูนย์
ทั้งฝั่งนครพนมได้ศูนย์หัวใจเลย
อ่า
นะครับส่วน ทางฝั่งลาวก็ได้อุปกรณ์ทุกอย่างที่
ที่ต้องการ
ขอมา
เขาต้องการครับก็ดีใจกับทุกๆคนเป็นเพราะทุกๆคนช่วยกันครับ
ค่ะ เรา
อัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากลาสิกขามาก็ไปอยู่ที่อยุธยายาวเลยครับก็คุยกันกับวงคุยกันกับผู้จัดการแล้วว่าเดือนมกราขอเป็นเดือนที่ไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ ทำไมพี่ไปอยู่อยุธยาอย่าง
คือหนึ่งล่ะเรารู้ว่าเดี๋ยวเราต้องมาโปรโมทขุนพันธ์ในเดือนกุมภาใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเริ่มกลับมาทัวร์คอนเสิร์ต
ค่ะ อืม
ไปบวชเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเราได้เก็บตัวซ้อมกับเพื่อนๆทีมฟุตบอล
อ๋อ ค่ะ
รวมถึงตอนเช้าเราก็ได้ฟิตเนสว่ายน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้เป็นการ
มันเหมือนถึง
ฟิต
เตรียมความพร้อมใช่ครับเตรียมความพร้อมใช่
เวลาของ เป็นถึงเวลาของตัวเองด้วยใช่ไหมคะเหมือน
ใช่แล้วที่สำคัญแบบ ผมว่าปีนี้เราโชคดีนะครับที่แบบบ้านเราอากาศเย็นนะฮะ
อ๋อ
ปกติหน้าหนาวมันมาแป๊บเดียวฮะแต่ว่าปีนี้มันค่อนข้างจะมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
เอามอไซค์ไปใช้ที่อยุธยาแล้วขี่เล่นดูเมืองตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็ เหมือนกับได้พักผ่อนไปในตัวด้วยครับ
แสดงว่าพี่โน่กลับไป เตรียมตัวกับสโมสรหรือ
ก็ไปทำหน้าที่ฟุตบอลครับเพราะว่าเรา
<laughs>
ก็ตามที่สัญญากับทาง ทีมไว้ว่าถ้าเราว่างถ้าเรามีเวลาเราก็อยากจะ
ค่ะ อาจจะทำ
ไปซ้อมร่วมกับทีมครับไปให้กำลังใจเพื่อนๆครับ
อืม อ่า
แต่ว่ามีแมตช์ที่จะลง
ก็มีลงบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็ เราไม่ได้เก่งถึงจะไปเป็นตัวจริงหรือว่าตัวหลักได้แต่ว่าถ้าจะให้ไปเสริมหรือว่าไปให้กำลังใจเพื่อนๆอันนี้เรายินดีครับ
ตัวหลักอืม อันนี้จะอยู่ถึงเมื่อไหร่พี่โน่กับอยุธยา
ก็คงจะอยู่จน สิ้นสุดฤดูกาลนี้นะตอนนี้มันผ่านมาแล้วครึ่งฤดูกาลครับเหลือครึ่งฤดูกาลซึ่งเรายังอยู่ในหนทางที่สามารถลุ้นขึ้นชั้นได้
ครับ ค่ะ อ่า
ก็ ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับ
โอ้พี่ทำทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> พี่
ครับปีที่ผ่านมามากกว่าครับปีที่ผ่านมาเราใช้ร่างกายเปลืองมากครับ
อ๋อ
ทั้งหนังเรื่องขุนพันสามด้วย
อืมอืม
เรื่องที่ต้องซ้อมว่ายน้ำจนถึงวันว่ายจริงด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยอยาก
เรื่องบอลอีก
ใช่ครับฟุตบอลอีกครับก็เลยคิดว่าโอเคเลยขอทีมว่าเดือนมกราเนี้ยพอบวชเสร็จแล้วขอแบบไม่ทำอะไรเลยขอแบบไปพักครับ
อืม แล้ว
แล้วก็คอนเสิร์ตก็
ใช่
หลังจากนี้
ด้วยหนึ่ง
กุมภา มีนา
<laughs> เป็น
เออ
step ต่อไป
เมษา <laughs> แน่นแล้วฮะครับ
เออ แล้วพอเราได้กลับมาใช้ชีวิตตัวเองมันแล้วเอากลับมาทำหน้าที่ทางโลกเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงบ้างมัน
มันดีนะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับปีที่ผ่านมาโหมัน
อืม
หนักๆเยอะนะฮะ ตั้งแต่แบบต้นปีเลยนะตั้งแต่เรื่องของโม
จ้ะ
มาจนเนี่ยไอ้เรื่องบทขุนพันธ์สามอีกเสือดำ
จ้ะ จ้ะ
จนมาที่ต้องเตรียมร่างกายสำหรับว่ายน้ำอ่ะมันใช่ใช่ครับมันป่วยด้วยแล้วมันก็ต้องฝึกไปด้วยครับมันก็ทำให้เป็นปีที่หนักแต่ก็ดีครับที่
อ่า
นอกจากเราพัฒนาทางด้านร่างกายอย่างเดียวแล้วอ่ะมันได้ไปพักจิตใจบ้างเพื่อเตรียมที่จะ ลุยกับงานในปีนี้ใช่ไหมครับก็ถือว่า เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของผมครับอืม
อืม แล้วปีนี้จะมีโปรเจกต์อะไรไหมคะของพี่โน่
ตอนนี้ที่คุยกับทางผู้จัดการไว้ก็คือ ตอนนี้อยากโฟกัสที่ขุนพันธ์3อย่างเดียวเลยครับหลังจากที่ แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตตอนนี้ทัวร์คอนเสิร์ตมันไปจนถึง
อืม
เมษาแล้ว ดังนั้นถ้าจะเรื่องของงานแสดงเนี่ยคงมาว่ากันในช่วง
ครึ่งปีหลัง
กลางปีครับว่าเราจะเล่น เรื่องอะไรหรือเล่นช่องไหนอะไรเงี้ย
แล้วเวลาของ
ค่ะแต่มีบทเสนออะไร
มีฮะ
มา
มีติดต่อเข้ามา
แล้วเวลาของนิชาล่ะ
แต่เราพักไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับอย่างที่บอกนะเรา เวลาเราเล่นเป็นใครเราก็อยากเป็นเขาให้ 100% น่ะ ดังนั้น ไม่อยากให้รีบรับงานที่เยอะอยากทำงานที่มันดีมากกว่า
ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเอางานเพลงเป็นหลักไปก่อน
ใช่มันรับไว้แล้วไงครับมันก็ต้องทัวร์กัน ให้มันครบตามที่คุยกันไว้แต่ว่า พอกลางปีก็จะได้กลับมาโฟกัสกับงานแสดงเหมือนเดิมครับ
แล้วเวลาของน้องอะค่ะนิชา
นิชา
เหมือนไม่มี
มีเวลาให้ไหมคะ
เวลานิชา
แบบว่า
ของน้องน้อย
เออ
สเต็ป
ฮัลโหลเวลานิชาอยู่ไหน
มีเวลาเหลือไหม
ก็มีนะถ้ามีเวลาว่างก็จะพาเขาไปทานข้าวนะครับหรือว่าถ้านิชาว่างเขาบางทีเขาก็ไปเชียร์เราที่อยุธยาเหมือนกัน
เออ
ได้พาไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ขับชมวิวไหมคะ
มอไซค์ผมนั่งได้คนเดียว <laughs> บอกมันมีแค่คนเดียว
มอไซค์นั่งได้
มันไม่มีที่ซ้อนถ้าซ้อนต้องซ้อนแบบจักรยานนะ
ไว้
ไม่ได้พาเขาไปชมวิวอะไรตอนกลางคืนเหมือนที่
ยืนต่อไหล่
พานะผมพาทั้งนิชาทั้งคุณแม่เขาคุณแม่
เรา เออ
ค่ะ
ผมอ่ะไปอยากชวนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
จ้ะ
ได้ไปพิพิธภัณฑ์ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาครับเขาเพิ่งเปิดเมื่อปีใหม่นี้
อยุธยา อืม
เปิดเพื่อโชว์กรุทองครับ
โอ้
ทองคำที่ขุดเจอในอยุธยาทั้งหมดนะครับอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นนะสวยสวยงามมากครับ
ค่ะ อันนี้พานิชาไปดูแล้ว
ไปดูมาแล้วครับผมไปมา5 รอบแล้ว
โอ้โห
น้องเป็นไงคะน้องสงกรานต์
ครับ น้องก็ชอบมากนะครับรวมถึง ตรง ศูนย์ศิลปาชีพเกาะ
ของเกิด
ก็เกิด
เกิดครับตรงนั้นน่ะผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันมีแบบ เป็นที่ที่พระราชินีพระพันปีหลวงนะครับ
ค่ะ
ทรงโชว์ผลงานที่ท่านเคยช่วยเหลือ ลูกชาวนาเอาไว้ มีเวลาไหมฮะ
ไม่มี เจ็ดจะเล่าให้ฟัง
นั่นแหละฮะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ไปดูครับใช่ครับเพราะว่ามันงดงามมากครับ
อยากให้ได้ไป อืม อ่า
จริงๆอย่างนิชาก็คือเข้าใจเรื่องนี้มาตลอดใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็แบบทำเพื่อสังคมด้วย
ที่เราต้องใช้ เออ
ใช้ชีวิตตัวเองด้วยทัวร์คอนเสิร์ตด้วยใดๆ
เออ
ก็เคยถามเขานะครับว่านิชาเ
อะไร
เออ
คยคิดไหมว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เพราะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำตอนว่าเราคบกันตอนไหนฮะหมายถึงแบบเราก็ไม่เคยพูดว่า
เออ
เราคบกันเป็นแฟนกันนะเออเออเออ
นี่เรามาเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้เริ่มมาจากอย่างนั้น
เออ จ้ะ
ครับก็มีถามเขาก็
แล้วน้องว่า
บอกก็มันได้คบมาแล้ว
<laughs> ทำไงได้
เอ๊ะมันยังไง
มันทำไงได้
ไม่หรอกครับล้อเล่นครับจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจครับแล้ว
เออ ค่ะ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้ในคอย support ก็ต้องขอบคุณด้วย
อืม
ค่ะไม่มีงอแงเนาะ มีบ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีบ้าง
เออ
อาจจะมีบ้าง
ตามตามที่ได้เห็นกัน
ครับแต่เราก็
งอได้
พยายามแบบ
เออ
<laughs> พาไปทานของที่อร่อย
เออ
เออ
ครับถ้าเวลาเราน้อยเขาอาจจะเริ่มบ่นว่านี่
อ่า
เห็นฟุตบอลสำคัญ
อ่า
เราก็แบบนี่ มาได้นะที่อยุธยา
ก็เลยชวนไปเลยก็คือมีแอบตัดพ้อให้เราได้ยิน
ใช่ครับ จริงๆไม่ใช่แค่นิชานะครับคุณแม่ก็มีแบบว่าจริงๆแล้วที่ชวนแม่มาเนี่ยคือเพื่อจะแข่งบอลใช่ไหมไม่ได้อยากจะพาแม่มาเที่ยวหรอกแต่ว่าเราแบบ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
อ่า
ก็คือเราก็มีวิธีของเรา
ใช่ครับก็พยายามบริหารเวลาแต่ว่า นี่ก็ต้องกลับมากรุงเทพแล้วครับเพราะว่าขุนพันธ์ก็ใกล้จะฉายแล้วแล้วก็
อืม
เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ต้องเดินสายโปรโมทกับเพื่อนๆนักแสดงทั้งเดือนเลยรวมถึงต้องสลับกับเล่นคอนเสิร์ตไปด้วยครับ
อีกไม่กี่วันจะครบรอบการจากไปของแตงโมแล้วอะค่ะพี่โน่มีโปรเจกต์หรือว่ามีอะไร
ครับ
จะทิ้งอะไรไหมหรือว่า
จริงๆแล้วตอนที่เราได้ รักกันตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันเราทำดีที่สุดแล้วนะผมก็เลยไม่มีอะไรที่จะ รู้สึก ติดค้างหรือว่าเสียใจหรือเสียดายอะไรแล้วก็ ไม่รู้ว่าแล้วก็เป็นเพราะน่าจะ ก่อนที่จะเกิดเรื่องกับโมนะเราก็ยังได้มีโอกาสได้เจอกัน
อ๋อ
ครับตอนที่ มีวันที่ได้เจอกัน
ค่ะ
นะก็ได้คุยกันแล้วก็ เขาก็ได้พูดในสิ่งที่เขา
ค้างคา
อยากจะพูดผมก็ดีใจที่เขาได้พูดครับผมคิดว่าเราสว่างเรามัน ให้เก็บ เป็นความทรงจำที่ ดีกว่าครับดีที่สุดแล้วครับ
คนรอบตัวเขายังรู้สึกว่ามันเหมือนฝันมันไม่น่าจะเกิดยังไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างเรายังคิดแบบนั้นไหมคะความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับแต่ว่า ตัวเราเองอ่ะเรา ชีวิต ผม มันอยู่กับ เรื่องของการสูญเสียมาตั้งแต่เด็กเลยฮะ เราก็เลยค่อนข้างจะเข้าใจได้อะว่าบางทีเราทำได้แค่ ควบคุมในสิ่งที่เราทำได้ดูแลตัวเอง ให้เกียรติผู้อื่นแต่ว่าเราจะอยู่ได้นานขนาดไหนอันนี้เราไม่สามารถไปกำหนดได้แต่ผมว่ามันไม่สำคัญนะ สำหรับผมจริงๆมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะอายุแบบ อยู่ได้แบบ 80-90 ปีหรอกครับมันสำคัญที่ว่าตอนเราอยู่ เราทำอะไรมากกว่าฮะเราทำอะไรให้กับ บ้านเมืองเราบ้างเราทำอะไรให้กับเพื่อนให้กับครอบครัวเราบ้างเราทำอะไรให้กับความฝันของเราเองบ้าง ถ้าอยู่ไปหลายๆปีแต่ไม่ทำอะไรเลยบางทีมัน ผมว่าสำคัญที่ตอนอยู่ฮะ ไม่ได้สำคัญที่ระยะเวลาครับ
อืม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ ครับขอบคุณ